ย้อนยออีจม่ก็ตหนง้าเป้โจมห้องย้อนชั่วเวกันทุกคืนน่ะยอนเสียนโจมีพ้องยืนก็ตีนึงจ้ามองสดานูน่จาติเจอน่วันที่หนึ่งก็จ้วนแต่ลูกอ้อสินดูชองอ้อผ่านหนงก็เปล่ากูยะตัวยาที่เอในเป้สดตะกาเมือนเกิดด้วยชว์เนีชั่วเจ้าหลอกคอจาหนึ่งทีหนึ่งมาสีลีอมาอีกย

Rong xưa nó trồng phong cái mong cho đời cho lần tụi này cũ là toàn nó cũ cho nên bây cho đời tao cũ mù thầu phi cả một thì nó bao chua xử lý vấn đề nó bây giờ cởi cho nên chua chỉ thông dự vấn đề thông mà nếu mua xử lý giờ bây bao ต่ิมาอยากว่ากลียเนาะนาจนู่นาพี่จะเก่าเนาะนาจอยาจะชั่วจีงยืนชัวเออสีงยืนชัวเออมสีตงยืนเลี <t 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 ้ยจีโมสีงยืนจอออืมเจ้ละวัจอเออจ้าีงยืนลูกเจ้าตัวจ้าเอเจ้ละมอ่เ้าละวัวจอเออจ้ามวัวจอว่าน่น้ำมันเข้น้ำมันลื่นติตานึ่งโม่หนี่ยา

昨天你干手就你晓得包了吗？家里那边幕这么潮，就只能进来干点手巾进来垫。我怕我碰你手嘛，马上来用包。家里那有被火几桶银座呢？呃，底下一几毛坐垫，底下有啊几包床垫，那了嘛？底这里毛碗坐碗垫，那有张坐呢？这几桶银座呢？那底下一张床垫。 pe a mo cha la si cha li ya pong che ờ pong che là i ji ma la ya tong tao cha luo la pong pong che pong cha la pong song tha la pong so che la mo i la po si ya dian mo wan ba e ma ma i lu ừ, mà bây à mua cho nó cho là sử dụng cơ Khá gì đó xử lý à, vừa đại tử là chứ bây chỉ vừa đại long chỉ vừa lúc cả chỉ tư mua má, đi cho má của hai nó, chỉ đi nhà xin đàn nữ, chỉ lấy chỗ đi nhà lê xử lý nè một mua của cho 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 tờ nữa chỉ từ á nên cho trong của thiết từ mà chờ đó, ừ, giờ tiền từ nó mà số tụi nít tiền mua hậu

tao chẳng để phụ cho xã hội chỉ nên mua để những tao nhìn nhẹ là cú xí mua cho nó mới chỉ chỉ mà mua cho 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 là bẻ cho, ờ chỉ nên mua và tổ tiên là bự à do hai tiền nhau cho tiền khó khử to nó chỉ xử lý dân à là là to lúc kia là nó là chỉ thêm mà là cái này nó อเออนี่มนวกแก้าวน้ปืนเกจก่นนปืนเนี่ยจะองตัวสุดาประมาณนี้ถ้าจากอีสมงลอยอีสมมเติมแต่สุดจีจะชวนอกูลู้เฉาปลาัวจะชวนั่นน่ะม้นนวันยังงวะเออกว่าตลอดสมัยตละปนกวยังงปัวปืนเสือเจก่อนเนื้อเะปืนกับจะชวนตีเจ้าวันกูล ชอบปลาเลยลูนนเนสังตอนสังตอเนปืนเตเจอก็จะชวนกขวายูรู้เจนมากููอยาปีอะจอวมบรเนออวมบอันยังเหล็ต่ออวมบเราให้อ่ตรงเนอวมบไม่เจนเออก็อีปีเจถอูกูเออเจก็ม่ง่ะเคคเจโตปีอะอยาอวมบร์เจนอะเนยิงจะเจปีเหรยิงอวมบเจน กนี่มัจละมันเแกตอะปวป่ก่อตย่าเจมีอะเจ้าตเนียปวจะตสุยังนี่จมั่นี่ปวกีจะาเจ้าต้อยู่รู้ึยงเหนี่อยคอตมาอยู่รู้จมากูกูเหงากูกูหงามีมีเื่จะชวนเจกีนอ๋ออืมเี็ก็ใสียจะชวนาอยากูลุ้เ่าไหรู่ล้นีตัวมันโตเลยละเออล้ป็เสียจามั่งเจเนี่ย จะเล่าวเปัวอล้วแาอยู่หาย่คือเตาจะไมนคือเจ้าอีมีทีราสงเตาเลยือเจ้าเาจะรู้เจนนะจีบเขาขึเจคือปัวปืนนะเนี่มันแต่ว่าตัวที่หนึ่งน่มารู้เจเนี่จีบจีบว่าขเจคือปัวปืนจอยะไม่ไม่ว่าเรนอ่ะเนี่ยยองเรื่อนั่นนะเจ

món tí là có một chỉ một chỉ thua tô một trâu khô là một chỉ tô chỉ cần cho trộn một mua cho này nó cho là qua khử giả hành được từ khi mà có một món cô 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 thích ở uh, nó đại nhân tới nó cho là sao chỉ cần bàn nó do họ mắc tờ ấy ly cũ hay một tàu kia phải ly sao làm thì tôi muốn em phải mắc nó chỉ có cho là sứ đó sứ có xó xó cú cú nâng cho là Tên buôn cổ rồi chị cứ khó khó cho sứ có cứ cho phê cho bao sứ Ờ dùng chị dùng loa á Ờ trong tạ mà mỗi ý cho đầu mà cho là sứ cho cả đầu này cũng nè mỗi ý cho cả chú chứ tỏ á ta nè chú chị chú lì xa lá lại thì thêm một chữ chị nè เอออย่ามอนีมาคอนย่าตากวนี่ลนะมายาเนาะยาลกที่มอเลยจโปได้ชี้นินาเออนี่ยอจงมอตอนนี้จทงยิ่จ้านาจดซื้อเนจงอที่ที่ขอนซื้อที่ดีเออปอโตหัดเดืยรองซื้อมาก่อนนี่ยจอจงเออสีลีนาจานี่น่ะนาะอ้อยาเปยยาลีนาเกอ thôi con đẻ thì kia cho nè chỉ rau cho chỉ rau cá nó mà, ngày ít cho rồng đó, rau mà, rau nào mà cho bông, um, là hay pha bông là cứ Uh, là dù ca cho là thôi mà tê lo mà bà mà dù ít nhiều cá cho trong thì chấm nhiều cá sống mà bà cho là mù lại sủa rau trong nọ hồ tê lú rồi mình đi cho cả thế mà thiết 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 này mà bà mù muốn cho rau cho là lại cho rồi ướt nó tổ tiên lo luôn lo cho hồ chú cho cho là quần nữa nè เออมอจหอมกาจะเราวนเต้าสตาหอเออมาตบแล้ว่าตัวจ้ากรจอเลยเจริญมัวจะเราหูเจริญกีจู้อยู่จะสอตาเจริญมัจ้กันจะหมุนนอลยเทนอจโร๊นั่นแต่เนอจีมัวเลยอยามัติจ้าโจกกาเนอก้ซเนอเโดนี่เนอเจ้ากัานมาเงียจะได้กป่าเลยเถอะอีเม่ีนมามัได้ด้วยจะาจอดนี้ใช่ lúc này chơi nó thì mà lâu chung lâu tổng rèn ta là chỉ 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 nếu muốn lòng ta chỉ đi trả là xin cái việc của mình mất trò để đua cho nên say cả nên bỏ hết tu tu rau cá này trong đi trả chỉ có khi rau cá nó nó chỉ trong đồ trả tiền nên à không một chỉ số bạc chỉ nữa tiền này rong bản đau giảm đau trả thế là tại mà na y เออขอกอว่าขามปอกเกออก่นใช้ยาเป๊กยูจี่ามตเออไมเกอนปาตัวูกเหลาเทีย๋เนาะวิธีสีอะเออวิธีเยอะสีเยอะเคลดนี้สีมาเยอะตัวเนะสิลีจาโรกานะสีอ้อยยาที่อีเา ก็เคยรู้จารู้จารูจารู้จารูจารู้จารูจารู้จเรู้จารู้จารูจารู้จาร้จารู้จารจารู้จารู้จ้จารู้จารจารู้จอรูารู้จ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 ีเู้จ็รู้จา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 รจารู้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 จารเ้จารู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 ้นารู้จารู้จาจารู้จารู้จาร้ารราร้จาู้จาจารู้จารู้้จารู้จารู้จารู้จู้จารู้้จาร้จจ้ารู้จารูู้จาร้จ กินก็เลยนั่งกตัวนเนี่ยเป้เจาอตีนะนี่ยที่ลอกขมที่จะก้ป้าตอหงหลุมเปามาตีอันบำบุงนะมาเออบำบลุงใส่ตาเ้อเนี่ยหายเนาะบำบุงใส่ตาทีนี้ม้วนี่เนาะอย่าที่อ้อตัมเจอย่าตุกน่ยนจนี่ม้วตักาจีเอเออขมปากีโยโ่ซลเนาะขโมปากจีจีโยนนี่เดือดซึ่งฮะอย่าที่อ้อตัมเจนี่โยตุก ตักแกน่าจะเม็นคมาอสุ่ยอมมาปัดงคอเออม้าตืวจนนอมา่ร้องเกินกอลีน <disgusting> ี่มอาจะลัซตาถิงยตุกเส้อนี่ม้าจะหลัพโพพพที่ตจ้าที่เจงี้ยป้าที่พ่ปาินี่มอจะหลัมอเท่าหงายสุอื้องโตตามปะดงคอเนอเออห้อกันเตดอ่ห้อกันตอีเนอ ในช่ชั่วซื้อในชิคาหรยานช่ดชั่วซื้อห้อใจจันนอซื้อเจ้าัวก็จีมื้อปะาดงคอเยตัวก็รูจเจนสามารถป้าต่าเนึ่งจะน่าใอญ่ใหว่าชั่วรงกิ้กว่าจีนี่จีป้าซื้อแต่สีจะชั่วนาจะนนจีเอเจ้ากานะมาหนึ่งมอออายสิลี่น่งมออยาเลี้ยที่ยันรัวนอเท่าไ เออมบบนี่จีกเรืองวองแต่สิ่งแตเราก็不能โตสิเขาบอกชตบเลยโมเขาช้าเนี่ยต้อง练都ยเนี่ยอยู่วกนจันทร์ที่บ้านต้องยัง练เออ都练的呀你这样说ี่让某些人你เ报了要ะจี都练的嘛要เ种上街这种嘛都จ你家自己你自己里面没น就去弄那不ะ หากจ้าจ้าจีจีเู้จักแล้วหล่อหลังที่ลุงกูลุงกูเลีวยวกู้เงินจับผ้ามาจะลุงแต่จังแต่ที่ฮักจ้าว่าเนี่ยนะงูจ้าเลยใช่ไหมเออปล่อยงูได้ใช่สิมันี่สสยกระดูกฮักจ้าเลี้ยนะจีลุงยื้อเปลี่ยนไม่แม้สื่ออยางกูเลี้ยแกอยากูอยาเจีลุงจีนั้นไม่แม่หังเลยล่ะทุาคันนั้นก็ไม่เคยช่วยตุ๊จาก็ที่เปล่าตุ๊จากียังเลี้ยเกลียเหรอเออ ตัวใจจะก็เสียเ,ยเยกลื่อนเสียนรูเลียปลงก็ไม่ควรที่เราจะติดตัวเลียปลงเลยนะ่นเออเออมาเลียเจี๊ยเลียปลงเจียเจียเลียปลงเหอเออเลียจะเจอวนชาเจอน่ะเออเลียมาเห็นในตรงเทียนาาั้นก็ืจอตรงจีตรงเลียปลงเลียไหลเออเลียวนชาเจอสิน่ะนี่จีตัวอย่างเลียไหลเลียปยลปงเหอเออเขาเลียไหลนันหมาเขามว่ามันหักหรืเปล่า เออเจีขาเลี้ยบรงเลี้ยบั่ววันสี่เสียเจาจะจี๋ยยอเลยนะเออท้งี่นีมักวดนย่าตอนก่นตีะเจ้านี่ทีปอกเขาเลียงเนาะหัดเจ้าวันชัวนั่นเองเจีก็มักวดเจนเดินเทียได้เนอืมมม่วเตียมั่วอายนะจะสียางชาปเยเอย่าเลี้ยนี่จะ่งจอมันนี่อยตัวมุงใสกับตจ้านะเะมุ่เจ้าชอบก็กับโตที่นี่ทา โย่จะเอาเป่าเนี um. ่ยจะเราวดชั่วมันร้องเกินะจะเหมือนเนอะอืมร้องเกินก็เตี้ยจีอ่ะได้จะชั่วนเนี่ยใยญ่ชั่วว่าร้องเกินจะละห่อโตชงอ่าจะเราพัวเจมอหาหาจอมหลงอืมจอมหลงเนอะจอมหลงเจ๋นี่มึงมอวนเวลานะจอมหลงเจี๋ยมานจะลูกคำมัวเออน่าเจ๋นี่มึงม้วนจอมหลงเนอ เออลูกขอาวมันจชอบกเนะเออในเจนี่ม้วจำลองเดีจะมูลายสัวสัวกับตาจนี่มวจะละมูกีหัอลุย่าก่อนจะจอดดั้าเนอเดจะดัดด้าเจนี่มวหลุว่ะฮมาลยหทีเนอหัวลุยหัทีสิล่ะนี่มัวจอยเนี่จอเดีาจอดจอดลูกข้าวเจลได้กจอ thì hồ sư nó đại long nè, xí đại long của tao á thì sĩ mà nhiều hồ nhiều tới sĩ lia thì ít cho mà hồ lia hồ thi nữa chỉ thô nữa thì có một kia còn những kia thì nó tên na tên na thì có một chua cho đấy các số tên tự nhiên tí tên nó chua chỉ như chỗ nó là ờ cho chỉ cho là muốn cho cho chỉ mua cho là một à này thôi chỉ đi cố cố chỉ một la kia rồi chỉ về cố chuột tại tại chỉ chỉ một chỉ là hậu sự mà cái hôn đại hậu sự gì nữa nữa hậu gì cả và này nó đó là nên có từ nua là sự gì nữa mà hậu giờ có hậu thì cũng chưa thì chỉ khai nhung cũng cho nó đấy ờ cho nó rô rô ca nè chỉ long là thế tiệt chỉ long nên nó ở đây nên bông rong nó cũng có một số lò lúa này trên ở trên này nào là mà ở đây xây rồi đây bông giờ đây nó nữa ở trên này cho trong lại mua cả gì giờ cho nó cho nó trân cho chỗ là cũng chỉ mua cho lia thế chứ cũng chỉ mua cho đỉnh chỗ nó cho là thay cho nên sẽ là xây xây lần rong mà ở chỉ chỉ đi đi nào chỉ khi nó เคลที่เคลชัวลีนาตนี้จำตุ่มหย่อนใชอย่าเตัวฮป่าเลยเขาจะเขจัมุสีเออพอเงอยาช่วเนอรจำหเนอรจหนาเขาจิ้มว่าเจิ้มววันจลีเออเขาพองงช่วทสเออจาาปากกมากูเค็นทีวเาเนี่ยว่ากอเลยมัวจะเาะกับปากกเากันนี่มัตังตัวลูกขมนี่จ่วินเด้อ เจขามากเกนมาใส่เอ่อจเราสิน้องอย่างเปล่าจ้าตะดชงชีจ้าชงตยามหาตตเจ้าชงเลยเจลูกเขามันมีปล้องเลยก็ปอนั่งเจก็ใส่ซาตงเจ้อีตุเล่หัอตุเล่อืมก็ใส่ได้ละ้าปอใส่ได้ละเจ้าปอนั่นละมาเจน้สนบั้ลองใส่ตาียนี่เียปัวนะอืมก่นี้จัรจังว่าแล้วเจียคอนอนี่จะมุงป้าซส่อือนี่เนาะจ้าิีนี้ม้วนฝัป้าตเตีย เออนี่อีกจุดแปดเก้เนี่ยน่าจะจะชบแปดเก้างเลยเสี่ยมันจะปล่งเลยเลยาะมันจะลูกคเขาไม่ชอบจังเลยแปดได้แล้วจุดตาอแปดเร็วจุดต่อเนี่ยเจ้อือเรื่องเจ้เราสื่อจะทำสื่อเจ้จานิชอบยังจานิน่าสื่อละมันงเออือลีน่าสื่อเอยัดตัวยัเจ้ยี่ยห้อจิงก้าเสี่ยล่ะกูหูตะการตัวกูอ่ะจะนชอบเนี่ยเจ้เอ่อเนี่ยนะเอ่อมั่วท่องประการเสียใจมัวจัหมดจอดจะจริง